POPs คือสารมลพิษที่ตกค้างมายาวนานนะคะ ย่อมาจาก Persistent Organic Pollutants เป็นสารพิษที่สลายตัวได้ช้า และยังกระจายได้ไกลในสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นสารที่ใช้ในกิจกรรมทางการเกษตร ได้แก่สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชและสัตว์ นอกจากนี้ยังเกิดจากกระบวนการเผาไหม้และกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมอีกหลายประเภทค่ะ
พบว่า POPs สะสมได้ในเนื้อเยื่อไขมันมนุษย์และสัตว์ รวมถึงสะสมอยู่ในห่วงโซ่อาหารด้วยค่ะ จัดเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์ และทำให้เกิดความผิดปกติของทารกในครรภ์ หลายประเทศรวมถึงประเทศไทย ได้ทำอนุสัญญาในการลด ละเลิกการผลิต การใช้ และการปลดปล่อยสารมลพิษนี้ออกสู่สิ่งแวดล้อม เพื่อปกป้องคุ้มครองมนุษย์และสิ่งแวดล้อม ในนามอนุสัญญาสต็อกโฮล์มค่ะ
มาร่วมก้าวทันไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ไปกับ STEM วันละคำนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ